มีใครรู้จักขนมชนิดนี้บ้างคะ มีใครรู้ไหมว่ามันชื่ออะไรทุกคน อยากจะบอกว่ามันอร่อยมาก อร่อยมากจริงๆค่ะ แต่ว่าจำชื่อไม่ได้ ถามว่าเคยกินไหม เคยกินนะคะ ตอนสมัยเด็กๆ แต่ว่าคือโตมาก็ไม่ได้กินนานแล้วอะ แต่ว่ามันอร่อยมากจริงๆอะค่ะ เนี่ยค่ะ คือมันเป็นก้อนดำๆนะคะ เป็นลูกกลมๆดำๆแบบนี้ แต่มันอร่อยจริงๆ เขาจะขายคู่กับขนมดาวนะคะ แต่ว่าขนมดาวเรากินบ่อยแล้ว เราก็เลยไม่ซื้อค่ะ แต่ขนมอันนี้เจ้าก้อนอันนี้คือเราไม่ได้กินนานแล้วไงคะ ก็เลยมีความอยากกิน จำได้ว่าเมื่อก่อนนะคะ ที่เคยกินมันจะมีไส้ทั้งไส้มะพร้าว แล้วก็ไส้งาเนาะ แต่ว่าอันนี้เดี๋ยวเรามาลุ้นดูกันนะคะว่าจะเป็นไส้อะไรนะคะ ก็บอกแม่ค้าเลยค่ะว่าขอขนมอันนี้ 20 บาทนะคะ แม่ค้าก็เลยจัดมาให้เลยค่ะ สี่อันค่ะทุกคน เนี่ยค่ะ พอแกะออกมานะคะ มันจะเป็นไส้อันนี้ค่ะทุกคน เป็นงาขี้ม่อนนะคะ แล้วก็ผสมกับน้ำอ้อยค่ะ คือลักษณะหน้าตามันอาจจะไม่ค่อยน่าทานเท่าไหร่นะคะ แต่บอกเลยว่ารสชาติ 10 เต็ม 10 100 เต็ม 100 คืออร่อยมากจริงๆค่ะ แล้วก็แป้งนุ่มมากทุกคน คือกินลูกเดียวไม่พอ หยุดไม่ได้ กินแล้วหยุดไม่ได้จริงๆ ไม่น่าซื้อมาแค่ 20 บาทเลย น่าจะซื้อมา 50 บาททุกคน เพราะมันอร่อยจริงๆ ถ้าใครรู้จักก็รบกวนคอมเมนต์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ฝากติดตามด้วยนะเจ้า